ครับก็กราบสวัสดีนะท้องเวลาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ทุกคนก็อยู่กับเกม Evil Nun เราจบแกนนี่จบเกมไอจบเกมอื่นๆไปเยอะมาก โอเค หลังจากที่เรามีประสบการณ์เกมหลอนๆแบบนี้มาเยอะ เราจะมาเล่นเกม Evil The Nun ของอีกค่ายกันนะครับ อันนี้คือบอกก่อนว่าผมได้เข้ามาเล่นก่อน ไม่งั้นผมเปิดอันนี้ไม่ได้ มันต้องใช้เวลาประมาณ7 ชั่วโมงใช่ไหมในการเปิด ใช่ผมได้เข้ามาเล่นก่อน เกมนี้ผมจะหนีออกทางไหนเอ่ยหนีออกทางประตูนะครับ เพื่อให้มันรวดเร็วก่อน ต่อไปก็หนีทางรถยนต์มหากาพย์การหนีอะไรประมาณนี้ โอเคมาเราจะเล่นแบบเกมเร็วไม่ต้องรีรออะไรเลย อยากดูว่า ส่วนใหญ่เกมแบบพวกเนี้ยมันจบช้านะผมว่า เพราะว่ามันไม่ใช่เกมไอที่ต้องเก็บถุง มันเป็นเกมแบบหาของประกอบของหาปริศนาอะไรประมาณนี้ มันเลยยากกว่าเกมไอโคตรเยอะ มาผมจะขึ้นมาชั้น2ก่อนเลย คือผมจะพยายามตัดอันที่ไม่จำเป็นออกนะ เช่นประกอบปืนหาหน้ากากอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าเรายังไม่ได้หนีออกทางด่านนั้นไง รอบนี้เราหนีทางประตูหลัก มีอะไรไหม เชี่ยแม่งไม่มีอะไรเลย โอ้โหเจอกุญแจ โอ้โหเชี่ยแม่งมีของทุกอันเลย ของดีจ้ะ ถึงจะมีทุกอันแต่เราก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้ ไม่ใช่ไม่ได้ค่อยได้ใช้ เราไม่ได้ใช้เลย แทบจะไม่ได้ใช้เลยมั้ง เพราะไม่รู้เหมือนกัน ไป เดี๋ยวจะรีบลงไป เราต้องหาไม้กวาดก่อนอะตอนนี้ ไม้กวาด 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 อ่ะ นี่คืออะไร อ๋อ เหมือนกุญแจ อ๋อ ลิ้นชัก ลิ้นชักติดกุญแจก็ได้ โอเค ใช่ไหมเกมหลอนนะ เกมนี้แม่งยังหลอน ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย นี่คือเราสามารถแอบได้ใช่ไหม แบบอันเนี้ย หมุนเข้ามา อ๋อ หมุนไม่ได้ เราคืนกระแสไฟฟ้าให้โรงเรียนแล้ว หาไม้กวาดก่อน ไม้กวาด ไม่ใช่ไม้กวาด มีไหม ไม่มี โนมีเลย ไม่มี ไม่มี โอ้โห ขี้งกจังวะ โอ้โห เกมแม่งอย่างขี้งกอะ ล็อกอีกต่างหาก เหี้ยแม่งของตก ซวยแล้วไง นี่คืออะไร อ๋อ ท่อ ตัวนี้ก็ท่อใช่ไหม ทำไมท่อไม่เหมือน อ๋อ ฝา ไม่ใช่ท่อ ฝา <laughs> มันต่างกันตรงไหน ขวาร้ายซ้ายดีใช่ไหม มีทางซ้าย มีแต่ทางขวา ขวาร้ายซ้ายดี ซ้ายดี ไอ้เหี้ยแม่งซ้ายตัน ไปทางขวาแล้วกัน นี่ไงซ้ายเหมือนกัน ไอ้เหี้ยมันก็ตัน โอ้โห มึงให้กูไปทางไหน ซ้าย ตัน ตรง ขวา ขวาก็ได้ ขวาร้าย ซ้ายดี ซ้าย เฮ้ย เฮ้ย มีทางว่ะ แม่งออกไปเจอ The Nun ทางไหน อ๋อ ทางห้องสมุด ไอ้เหี้ย ตกใจหมด โอ้โห ไอ้สัตว์ อยู่ดีๆแม่งก็โผล่มานะประเด็น 4 นาทีวันที่ 2 แล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มาดู มาดู ใครอยากเล่นตามผมก็เล่นได้นะ แต่ผมบอกว่าผมอาจจะไม่เข้าใจ ฉันต้องเป็นเด็กดี ฉันจะไม่ดื้อ ฉันชื่อบามอน บามอน ฉันจะเป็นเด็กดี เราต้องหาไม้กวาด ไอ้เหี้ยแม่ง โอ้โห แม่งอยู่โคตรใกล้ ไปหาแม่งเป็น 100 ฟุต 100 ไมล์ โอ้ เหรียญ เหรียญ ของดีว่ะ เอ้ย มีอะไรเอ่ย ตกมา คุกกี้ เอาไปกินเหรอ เชี่ยแม่งเอ้ย ไปกินก็บ้าละ อึ๊บ เฮ้ย นี่คือรอยอะไรอะ มนุษย์หมาป่าเหรอ แม่มดจับมนุษย์หมาป่ามาเหรอ แม่มดจับ อ๋อ เข้าใจแล้ว เหมือนจะมีห้องบูชา แสดงว่า แม่มดที่อะไร แม่ชีนะ น่าจะเป็นศาสนาอิสลาม แล้วก็ไปนับถือซาตานอะไรแบบนี้ บูชาซาตาน หลุดไปแล้ว หลุดไปแล้ว ไอ้เหี้ย มึงอย่ามา มึงอย่ามา ขอร้อง เอาแล้วไงกู เอาแล้วไงกู ดีนะมันไม่วิ่ง ดีนะ โอ้โห มึงกลับ มึงกลับ ตก สวย สวย ไอ้เหี้ย มึงเข้าทางไหนวะ ไป ไปทุกคน Let's go Let's go Let's go จบแบบรวดเร็วมากครับ พาร์ทนี้ EP นี้ จบครับทุกคน ไว้เจอกัน แป๊บนึง ขอดูฉากจบก่อน ไหนเอ่ย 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 อ๋อ อ๋อ เป็นโรงเรียน ค่ายฤดูร้อนอะไร โอเคครับ เกมนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามก็ดี โอเค จบเราไปเจอกันในหนีออกทางรถยนต์ คลิปนี้ผมน่าจะลงวัน วันนี้วันอาทิตย์ผมน่าจะลงวันอังคาร วันนี้ได้ลงไปแล้วหนึ่งคลิป โอเค ดองไว้เยอะๆ